ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ ออกมาตามผึ้งเหมือนเดิมนะครับผม ก็ดูตัวไปเรื่อยครับผม ตอนนี้มาเจอ นี่ครับ ดอกหญ้านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะครับ มีตัวผึ้งบินผ่านนะครับแต่ไม่ได้มาเอาดอกไม้พวกนี้นะครับผม นี่ครับ บินผ่านไปอย่างนี้นะครับผม ครับ มาจากทางนี้ นะครับผม แล้วก็บินไปนู่นนะครับผม แต่ก็ยังไม่รู้ว่า รังจะอยู่ทางนู้นหรืออยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนี้กันนะครับผม อ่า นู่นแล้วครับแถวแถวชายป่านู่นแล้วครับผม ที่เห็นไกลๆนู่นแล้วครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงน่าจะอยู่ กลางป่ามันนะครับผม ก็พอมีต้นไม้อยู่บ้างนะครับผม ไปดูกันครับผม ไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ขี่รถมาทาง เป้าหมายที่ว่านะครับผม เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เราก็ขับรถมาตามเนี่ยครับ เป็นทางเข้าไร่มันนะครับผม ที่แรกนะครับผมนึกว่าจะอยู่ พุ่มนี้นะครับแต่ไม่มีนะครับผม แล้วก็เลยมาอีกนะครับผม เนี่ยครับ ยังมีอีกพุ่มหนึ่งข้างหน้านะครับผมก็ผึ้งก็ยังไปต่อนะครับผม ครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปอีกนะครับผม ก็ยังไกลอยู่ครับ ยังเข้าไปไม่ได้นะครับผม นี่แหละครับพุ่มนี้ครับ มีผึ้งบินไปนะครับผมแล้วก็มีตัวสวนออกมาด้วยนะครับผม ถ้าไม่อยู่พุ่มนี้ก็น่าจะเลยไปนู่นแล้วครับ ยังมีชายป่าไกลๆนู่นแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูพุ่มนี้กันนะครับผม ไปครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ นี่ใกล้สุดแล้วนะครับผม ครับพุ่มข้างหน้านี้นะครับผม เข้าไปกันครับผม ผมก็จะดูตัวไปด้วยนะครับผม สงสัยไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับผม ไม่มีตัวเลยครับผม อ่ามีตัวครับผมนี่ครับ มีตัวครับ อ๋อมาใกล้ๆถึงเห็นครับผม น่าจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเยอะเลยครับผม มาไม่ถูกจังหวะนะครับผม รังอยู่ตรงไหนเอ่ย เกือบเกือบแล้วนะครับผม ดีที่เข้ามาใกล้หน่อยนะครับ อ่านี่ครับผม โอ้โห ผึ้งใหม่เหมือนเดิมครับผม นะครับ ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม นี่ครับมีตัวบินเยอะเลยนะครับมาใกล้ๆครับผม นี่ครับ ช่องนี้นะครับ อ่าฝั่งนี้ชัดครับผม ปล่อยไว้สัก สิบห้าวันนะครับผม ก็เรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะอยู่ไหมนะครับ โอเคครับ ไปที่อื่นต่อครับผม ครับผมตอนนี้ก็ นะครับ ก็ดูตัวไปเรื่อยครับผม มาตรงนี้นะครับ มีตัวบินผ่านครับผม นี่ครับ ตรงช่องนี้นะครับ จะบิน กลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับ นะครับ นั่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับผม นะครับบินตามทางเลยครับผม นะครับ ชายป่ากับป่ามันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ดูซิว่าจะบินเข้าป่าตรงไหนนะครับ นี่ครับตัวบินออกมาเยอะเลยครับผม อ๋อ เข้าตรงนี้ครับผม เข้าหรือเปล่า ต้องดูครับผม อ๋อยังไม่เข้าครับผมยังไปต่อนะครับ นะครับยังไปต่อครับผม นึกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ไปต่อครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับผม นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ทำใจนะครับ อย่างนี้ต้องทำใจแล้วครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ครับรุ่นนี้หมดเลยนะครับผม ครับเพิ่งมาเกาะเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ไหมนะครับ เท่ากันกับรังเมื่อกี้เลยครับผม โอเคครับผม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูตรงนี้ก่อนนะครับผม เหมือนเพิ่งจะเข้าตรงนี้นะครับ ซ้อนกันหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวผมขอดูสักหน่อยนะครับว่า ผึ้งจะซ้อนหรือไม่นะครับ ครับผม นั่นไงครับซ้อนจริงๆด้วยครับผม ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูกันครับผม นั่นครับ เหมือนเดิมเลยครับผม สรุปซ้อนกันสองรังนะครับผม นี่ครับมีตัวบินเข้าไปนะครับผม เมื่อกี้มันเลยรังมานะครับผม รังเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะครับผม ห่างกันน่าจะประมาณ ไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับผม อ้าวอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะนี่ครับ น่าจะประมาณยี่สิบเมตรนะครับผม นี่ครับ รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับผม อยู่ตรงนั้นนะครับอีกรังหนึ่งนะครับผม ก็ห่างกันยี่สิบเมตรนะครับ ก็สองรังนี้ห่างจากรังแรกนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมก็เจออีกแล้วนะครับหนึ่งรังนะครับผม อันนี้ขับรถมาเจอเลยนะครับผม นี่ครับ มาตามทางนะครับผมแล้วก็มองนะครับผม นี่ครับภูมินี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับรังผึ้งนะครับผม นี่ครับ อันนี้มองเห็นรังเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม อ่าครับ ก็ยังเป็นผึ้งใหม่เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยครับ เหมือนกันเลยครับผม สีรังเหมือนกันทุกรังเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะอยู่กี่รังนะครับ แบบนี้โอกาสที่จะอยู่ก็มีน้อยนะครับผม เหมือนเขามาเกาะ เฉยๆนะครับผม อาจจะอยู่เลยหรือว่าอาจจะมาพักเฉยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ